แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็หักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันดนา เงือหัวใจ
ค่ะ ท่านที่จะบูชาพระธาตุนะคะบูชาพระธาตุยาวไม้
ใจ
เราไม่ต้อง
เดียวว่าจริงบ่ ว่าจริงบ่ ว่าจริงบ่ ใจ
นะคะ ที่ไหนมีของ
ว่าจริงบ่
ไหว้กันตรงนี้ได้เลยจ้ะวางดอกไม้ตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะดอกจำปีก็ สุพรรณบุรีนะคะเรารับไปนะคะ ไปแล้ว ค่ะ ค่ะ เป็นเทียนมหามงคลประทุมศรีรัตนะให้กับบ้านนะคะเป็นที่ระลึกนะคะไม่ใช่ให้ไปวางในที่ต่างๆนะคะ เอาไปบูชาที่บนหิ้งพระพระพิฆเนศท้าวเวสสุวรรณวางได้หมดเลยนะจ๊ะ แล้วก็รับวัตถุมง
สาวงามสาวงาม
ที่ยิ่งใหญ่สมกับที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุแห่งนี้นะคะเป็นวัดที่พระมหากษัตริย์อยุธยาถึงสองพระองค์เป็นผู้สร้างและเป็นผู้ซ่อมค่ะ ตอนนี้ท่านมาถึงแล้วนะคะ
ครับต้อง ให้การต้อนรับ และพระพันปีที่เป็นมงคลแห่งสุพรรณบุรี
โอเคลุงลุงแดงมาอยู่นี่เลย
ที่เดินทางมาถึงในฤดูโอกาสนี้นะครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่ทำให้เกิดสิ่งดีๆสิ่งอันเป็นมงคลนะคะเกิดขึ้นที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุแห่งนี้ค่ะ
คุณระวังครับคุณระวังระวังนะครับ
ค่ะตอนนี้ท่านก็ เดินทักทายนะคะ
วันนี้นะครับ
บรรดาลูกศิษย์นะคะ
เดี๋ยวเราจะได้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของนี้จะเป็นในส่วนของคณาจารย์นะครับแล้วก็ครอบครัวของอาจารย์นะครับ
ค่ะ ท่านน่ารักมากเลยท่านก็กราบนะคะ
ใช่ครับ
ผู้ใหญ่ที่มาให้การต้อนรับท่านนะคะ ค่ะซึ่งทุกท่านก็สามารถ ติดตามเหตุการณ์ที่เกิดณช่วงเวลานี้นะคะที่คุณหมอเป๊กเดินทางมาถึงและมีพิธีในในเขตของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีได้นะคะ ทุกท่านก็ยืนอยู่ณหน้าเครื่องบวงสรวงที่ประดิษฐานอยู่หน้าองค์พระปรางวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรีของเราค่ะ
และจะได้ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงพิธีการในโอกาสนี้ครับ
เปิดติดไหมอ่ะ เอาเลยเหรออ้าว ยายชาญ แล้วใครถือของ
เราก็กำลังจะจุดธูปเทียนที่กระบะนมัสการนะครับ